สวัสดีทุกคนสวัสดีตอนแลงเนาะประมาณ4 โมงเนาะอีกประมาณ10ตอนนี้4 โมงอะเนาะอูกำลังสิเกียมเดินทางออกไปคิวรถซำเหนือเนาะเพื่อเดินทางกลับเวียงจันทน์เนาะเราจะขี่รถเตียงนอนไปเนาะทุกคน อยู่ซำเหนือมากะสิได้10 มื้อ10 มื้อแล้วเนาะ10 ปลายมื้อละกะสิได้ถึงมื้อที่อำลาพาจากแล้วเนาะ <laughs> จะได้เดินทางสู่นครหลวงเวียงจันทน์สิลงไปนครหลวงเวียงจันทน์เนาะลงไปนครหลวงเวียงจันทน์แล้วอูก็สิไปเดินทางไปอุดมไซเนาะเพื่อไปแก้บะเนาะแต่ว่าในใจของอูนะอูยังบ่ทันอยากไปอุดมไซเทื่อแต่ว่ามันจำเป็นเนาะเพราะว่าเราไปบะว่าอยู่เมืองหล้าหั้นน่ะแต่ละทีนี้ละแบบความเชื่อเนาะเพิ่นก็บอกว่าถ้าว่าเราไปบะหั้นน่ะถึงว่าเราสิได้สมหวังหรือบ่ได้สมหวังอิหยังก็ตามแต่ว่าฮอดวันฮอดก่อนสิเพิ่นสิเอาพระลง มือบุญปีใหม่ลาวหรือว่าสงกรานต์หั้นน่ะเราต้องได้ไปบะก่อนซี้หั้นนะเราต้องไปบะก่อนเพิ่นถือทางพู้นเพิ่นถือซี้หั้นน่ะฉะนั้นเราก็เลยต้องได้เดินทางกลับแล้วเพื่อไป อุดมไซไปแก้บะเนาะแต่ว่าในใจก็ยังบ่ทันอยากไปเนาะเพราะว่า ไปนี่ก็เสียเงินหลายแรงเนาะค่าปี้รถไฟไปกลับค่านู่นค่านี่เนาะแต่ว่ามันจำเป็นเนาะเพราะว่าเราได้ไปบะไว้ถามว่าบะแล้วได้สมดังที่ปรารถนาบ่ก็อูก็คิดว่าได้เดะเพราะว่าอูก็ได้ไปท่องเที่ยวได้ไปหลายๆบ่อนตามที่แบบใจอยากไปหั้นนะก็ถือว่าส่ำนี้ก็โอเคแล้วก็เลยว่าสิเดินทางกลับเนาะตอนนี้ก็เตรียมเครื่องมาหยังแล้วแล้วเดี๋ยวสิเอาเครื่องออกมาก่อนแล้วก็สิให้ตุ๊กไปส่งเนาะทุกคน กลับก่อนเด้อ
โชคดีโชคดีเดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัย
เอ อ <laughs> คิดฮอด
คิดฮอด
กลับก่อนเด้อพอเด้อให้ตุ๊กไปส่ง
เอ้
นี่ทุกคนอู้มาฮอดคิวสถานีคิวรถแล้วเนาะวันนี้ก็ตุกมาส่งเนาะ ขี่รถเตียงนอนเมื่อเนาะ นั่งว่ามึงนอนอันนี้ นอนเนาะน่าจะเป็นคันนี้เนาะที่เราจะไป นี่ออก5 โมงที่เนาะอู้มีคนมาหลายเลย
โทรหาพี่ป๊อก
อุ้ย เอาวะ
เอาอันนี้ก่อน
อ่ะ
มีการลืมเสื้อผ้าปิดปากเลยทุกคน
<laughs> เป็นเงาเงาเนาะมื้อนี้พากันบ่ได้เฮ็ดหยัง
เป็นเงาเงาเศร้าๆซึ้งๆ
เอาเสื้อผืนนี้ไว้
หนาวกลางทาง
เพื่อว่ากลางคืนมันจะหนาวแล้วเราจะได้ใส่อันนี้นะ เขาจะนอนไปเนาะนอนออกรถ6 โมงแลงสิไปฮอดเวียงจันทน์ก็ประมาณ9 โมงเช้าหรือ10 โมงพู้นแหละไล่สูงๆไว้รถ
นอนสูงๆเลยเพื่อ <laughs>
<laughs> บางเทื่อ เดี๋ยวรถ
ก่อน
เพื่อรถซา ไปนี่ก็น่าจะไปกินข้าวอยู่น้ำเนินเนาะแม่นบ่
แม่น
ไปกินข้าวอยู่น้ำเนินแล้วหลังจากนั้นก็
จะเข้าแรง
กินข้าวแลงอยู่น้ำเนิน หลังจากนั้นก็สิไปสิอีกวะแล้วก็ขี่รถซื้อไปเลย
ขี่รถออกไปตรงเลยบัดนั้นบ่ได้
ตรงเลยวันนั้นบ่ได้ฮับคน
บ่ได้แวะอีกเลย
นี่ก็ขอบใจตุ๊กเนาะที่10 มื้อที่ผ่านมาที่แบบว่า take care เป็นอย่างดีแล้วก็พาไปหั้นไปนี่ก็จั่งใดเราสองคนก็ฮักกันเป็นหมู่ฮักหมู่แพงกันคือเก่า
ขอบเจออู้คือกันเนาะที่มาหามาจามเนาะ
ตุก <laughs> ประมาณ ตุกว่าประมาณแล้วบุญว่าตุกสิมา
จะไปหาเนาะ
หา <laughs> โอเคเดี๋ยวเอาเครื่องไว้ก่อนจ้ะ
ทุกคนเนาะอู้สิไปปะน้องตุ๊กแล้วน้องตุ๊กต้องขอบเจอน้องอู้เนาะที่มาหาเนาะมาหาแล้วก็มายามน้องตุ๊ก น้องตุ๊กก็ บ่มีอันเด้อหือน้องอู้ เดี๋ยวอัน
ไหน ไปละบ้าน
โน่ได้เบอร์อันใด
ปีซ่าอาหารมูลค่า 3,000 กีบ ฟรีวะกินข้าวฟรีวะ เอานี่ไปแล้วกินข้าวฟรีวะ แม่นอ่ะ
อืม
แม่นบ่ แม่นบ่โอ้โห
โอ้โห
มีโปรโมชั่นได้กินข้าวฟรีกินอยู่น้ำเนินวะไอ้โอ้โหร้านอาหารที่เราบ่สามารถเลือกได้ว่าต้องกินร้านเด้อเพราะมีร้านเดียวแซ่บบ่แซ่บกินกัน <laughs> เวลามาแต่เสียงขวางคือกันเขาจะสิให้เรามากินข้าวสวยอยู่น้ำเนิน ร้านนี้สิเป็นร้านดังเนาะเพราะมีร้านเดียวบ่มีคู่แข่ง <laughs> ฮะ
ชื่ออู้
โดย
เดี๋ยวสองอย่างนี่ไม่รใจ อันน้อยดอก ไอ้นุ่มใส่ เดี๋ยวมัน
ลงเวียงจันทน์ อ้าวบ่ลงดงโดก
ตัวนี้จังนี่
ต้องข้ามดงโดกกันเนาะ
จังนี่ เร็ว
มีอันเดียว
จูละหน่อยอ่ะ
ต้องเขียนชื่อใส่เด้อทุกคน
นี่เนาะ
ต้องเขียนชื่อบอกอีกแล้วก็
ต้องเขียนชื่อใช่จังนี้เนาะลงดงโด
บอกว่าสิลงสิเด้อ
ซื้องามเกิน
<laughs> ฝากหมูได้เด้อสอน
หนังสือวันงามก็ยากคนรอแล้ว วันนี้มีคนหลายเลยที่จะเดินทางไปพร้อมกันพูน
โชคดีนะนี่นะรถมีไป
โชคดีเนาะ เพราะว่ามาปีกายรถเพ สองมื้อสองคืนจะค่อยฮอดเวียงจันทน์แล้วเราก็เลยขี่ยานนะแต่ว่ามาสุดนี้โชคดี <laughs> ให้ทุกคนเบิ่งคนกำลังจะขึ้นรถเต็มเลยเนาะ คิดว่าจะบ่มีคน
ไปแล้วล่ะ
แมน
โชคดีนะโม
เป็นเงาเงา
ปัดมันแผ่นเดียว ปัดมันแผ่นเดียว
แมน เป็นเงาเงาเนาะ
เงาเงา
มันต้องได้ปลดเกิบก่อน ให้เขาเจ้าขึ้นหมดก่อนเนาะ ขึ้นก่อนที่ขึ้นรถต้องปลดเกิบเด้อ
ก่อนจะขึ้นรถต้องเกิบเพราะมันเป็นรถเพียงหน่อย
เพราะต้องนอน
ไปหอแล้วโทรบอกเลยนะ
โอเค สันหาเนี่ย ทุกคนหลายๆคนอาจจะติดต่ออู้ทางเฟซบุ๊กบ่ได้เนาะคือเฟซอู้มีปัญหาเนาะเข้าบ่ได้ เดี๋ยวเมื่อเวียง
เฟซบุ๊กของอันน้องกูมีปัญหาเนาะทุกคนเนาะเขาเฟซบุ๊กบ่ได้
แม่นมันบ่แม่นแฮกแต่ว่าอู้หันลืมรหัส
ลืมรหัส
ลืมรหัส
สามารถยืนยันตัวตนได้
แม่นลืมตัวตนได้ โอ้เพราะเฟซนี้อ้ายเป็นคนตั้งให้บ่แม่นอู้เป็นคนตั้งเองอะนะเออแต่สมัย2013เมื่อ
เชื่อมาหลายปีเลยสมัย2013
9 ปีที่แล้ว ไปก่อน กำลังจดดี นี่บ๊ายบาย ฮอดแล้วที่โทรหาเด้อ
ก่อนแล้วอย่าลืมโทรหาเด้อ
โอเคบาย เพิ่นสิแจกถุงให้เฮาเนาะเอาไว้ให้เฮาสู้เกิบ เพราะขึ้นรถมันต้องพกเกิบเด้ อันนี้เป็นปีรถ
ตีอ่ะนี่นะ ชื่อตีอ่ะขึ้นนะแม่
เกิบก่อน
ขอบคุณกัน
ในเบิ่งปี เตียงแฝดเหรอ นอนเตียงแฝดเนาะ
เกิดกับคนยากยากพูด
ทุกคนตอนนี้รถกำลังเริ่มจะออกจากคิวรถแล้วเนาะอูเห็นตุกยังท่าอูอยู่เลย ฮ่าเหงาแท้วะ เดี๋ยวเบิ่งเด้อทุกคนสิเห็นตุกนำกันบ่
ลูกอยู่ทางนี้แน่
รู้สึกว่าตุกยังท่าอยู่เนาะ
เออ โอ้โห
นี่ ตุก นี่บ๊ายบายดูตุกยังท่าอูอยู่เลย พากันเหงาขนาดเนาะสิมามื้อนี้สิออกมาคือแบบต่างคนต่างแบบนั่งเหงาๆบ่ได้เฮ็ดหยังหมดมื้อเลยแล้วก็เตรียมเดินทางออกมาเนาะเดี๋ยวจักหน่อยก็ ขี่รถไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวถ้าเพิ่นจอดอยู่ไสก็สิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งแต่ว่าประมาณ8โมงหรือ9โมงนี้เพิ่นน่าจะไปจอดอยู่ที่น้ำเนินเนาะแล้วก็สิกินข้าวอยู่หั้นเนาะทุกคนเนาะ อ่ะเดี๋ยว ขอ นั่งรถก่อน นี่ทุกคนตอนนี้อูก็มาฮอดนครหลวงเวียงจันทน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะหลังจากที่มาฮอดเมื่อวานนี้ประมาณออกรถมา5โมงแลงมาฮอดนครหลวงประมาณ 7โมงครึ่งเนาะ7โมงครึ่งแต่ว่ามาแล้วบ่ได้ถ่ายคลิปแบบสภาพแบบเมื่อยแรงแบบบ่สามารถแบบจับกล้องออกมาถ่ายคลิปได้เลยแบบเมื่อยแท้เมื่อยว่าเมื่อวานนี้อูก็นอนหมดมื้อเลยเนาะนอนแบบนอนหมดมื้อเลยนะบ่ได้เฮ็ดอิหยังเลยแล้วก็บ่ได้ถ่ายคลิปอิหยังบ่ได้ตัดคลิปบ่ได้อันเดอต่อเลยก็ มาฮอดนครหลวงเวียงจันทน์ละ ทีแรกว่าสิไปแก้บะอยู่อุดมไซเนาะทีแรกว่าสิไปแก้บะอยู่อุดมไซแล้วทีนี้ สถานการณ์อยู่โควิดอยู่ในลาวนี่ก็คือแบบระบาดแรงละ แม่จันกับพ่อจ้อยหั้นแบบอยากให้อูกลับบ้านก่อนเพราะว่าบ่อยากให้อูหั้นไปอุดมไซเทื่อเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดหั้นย้านว่าอูไปเหนือแล้วย้านได้ค้างอยู่พู้นซี้หั้นนะแต่ก็ว่าอูก็คิดว่าอะคันถ้าบ่ได้ไปแก้บะก็น่าจะ ขอให้แม่อ้ายทิวแก้ให้แทนก็ได้เนาะเพราะว่าแม่อ้ายทิวเคยเว้าว่าคันถ้ามาบ่ได้ก็คือฝากเงินฝากคำไปแล้วเดี๋ยวเพิ่นแก้ให้ประมาณนี้เนาะ ก็ลองเบิ่งเนาะว่าสิให้เพิ่นแก้ให้ได้บ่แต่ว่าแม่กับพ่อหั้นบอกให้อูกลับเรือนก่อนเพราะว่าช่วงนี้โควิดมันระบาดแรงบ่อยากให้อยู่เวียงจันทน์เนาะก็ทุกคนก็คืออยู่ในกลุ่มเสี่ยงหมดเลยเนาะคือน้องชายน้องอูนี่ก็คือแบบอยู่ในกลุ่มเสี่ยงคือเฮามาเราก็อยู่ห่างๆกันเนาะอูก็นอนบ่อนอูส่วนน้องก็อยู่พอน้องกินข้าวก็กินคนละเทื่อกินไผกินลาวแต่งไผแต่งลาวกิน ก็ ไปซำเหนือครั้งนี้ก็อยู่ประมาณ10มื้อเนาะแต่ว่าสถานที่ยังบ่ได้ไปก็คือยังบ่ได้ไปผาที่ยังบ่ได้ไปเมืองเฮียมบ่อน้ำร้อนแล้วก็ ยังบ่ได้ไปเมืองซำเตอเนาะหรือว่าเมืองซำใต้แต่ก็บ่เป็นหยังทุกคนเอาไว้โอกาสหน้าก็จั่งค่อยไปอีกเนาะเราบ่แบบ บ่คิดว่าสิไปให้มันครบอยู่แล้วหั้นนะเพราะว่าคันถ้ามันครบแล้วโอกาสหน้าคือจะแบบ บ่มีบ่อนที่สิให้ไปหั้นนะก็เลยแบบว่าเออ เดี๋ยวบัดนั้นจั่งค่อยไปอีกก็ได้ซี้นะก็ได้มาฮอดนครหลวงเวียงจันทน์เป็นที่เรียบร้อยเนาะก็ขอบใจตุกที่แบบว่าให้การต้อนรับแบบเป็นอย่างดีแล้วก็ take care อิหยังเป็นอย่างดีอูก็ครบรอบ1ปีเนาะบ่ได้เจอหน้ากันแล้วค่อยได้มาเจอหน้ากันก็บ่แน่ใจว่า หลังจากนี้หลังจากที่อูกลับไปบ้านนี้อูอาจจะบ่ได้ออกเดินทางแล้วเนาะเพราะว่าอูรู้สึกว่าอูเดินทางหลายแล้วก็รู้สึกว่าอิ่มยังอิ่มอยู่เนาะอูสิกลับเมือบ้านเนาะไปเฮ็ดสวนเนาะกลับเมือบ้านไปเฮ็ดสวนยางพาราแล้วก็ ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่เรือนนั่นแหละ เฮ็ดเวียกอยู่เรือนหั้นอาจจะบ่ได้เดินทางละเดินทางก็น่าจะเป็นช่วงปลายๆปีจั่งสิออกเดินทางอีกหรือว่าประมาณกลางปีช่วงหน้าฝนจั่งค่อยสิออกเดินทางอีก กะตอนนี้ก็อยู่เรือนนำแม่ไปก่อนเนาะแล้วก็ไปเฮ็ดสวนแล้วก็ไปเฮ็ดสวนไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก่อนค่ะก็ประมาณนี้เนาะทุกคน <sighs> ทีแรกว่ามื้อนี้ว่าสิกลับบ้านตอนเช้าแต่ว่าตื่นบ่ทันเนาะเมื่อยแรงนอนแล้วก็เลยว่าสิเมือกลับตอนประมาณ2โมงเนาะ2โมงจะกลับบ้านไปฮอดพู้นก็ประมาณ4โมงหรือ5โมงหรือว่า ประมาณ4โมงประมาณ4โมงแลงก็ฮอด แต่ว่าตอนนี้ก็คือ ซอกอยากกินข้าวก่อนแล้วก็สิเตรียมเครื่องก่อนแล้วก็สิเดินทางกลับบ้านเนาะแต่ว่าประมาณ2 โมงพู้นแหละจั่งสิได้กลับบ้านแต่ว่าตอนนี้ก็หาก็8 โมงเช้าเนาะก็ เดินทางมาแต่ ซำเหนือครั้งนี้ก็คือปกติอู้จะเป็นคนที่บ่เมารถแต่ว่ามาสุดนี้ก็คือเมารถเมารถเนื่องจากสาเหตุที่ว่า คนที่อยู่ข้างเราอะนะคนที่แบบนั่งข้างๆกันอะอิหยังอะนะเขาแบบเขาฮากออกซี้นะเขาเมารถแรงจนแบบฮากออกซี้นะส่วนอูผู้ที่แบบว่า บ่แบบบ่ค่อยเมารถแต่ว่าเห็นนั้นแล้วก็คือแบบเมาไปนำเลยแบบบ่สามารถจับกล้องขึ้นมาถ่ายคลิปอิหยังได้เลยมีแต่แบบหลับตาข่มตาอยู่แบบนี้เพื่อบ่ให้มันเมารถเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะทุกคนก็ถ้าใครมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เด้อคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเด้อแล้วก็อย่าลืมฝากทุกคนเข้าไปติดตามช่องหมู่ลูกโอยเด้อสาวลาวซำเหนือเป็นกำลังใจให้ตุ๊กเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อคลิปวิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบาย